วัดสายตาเด็กใครๆก็ทำได้จริงเหรอ การที่วัดสายตาผิดเนี่ยลูกอาจจะเสียโอกาสไปทั้งชีวิตเลยก็ได้ค่ะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเด็กมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากผู้ใหญ่นั่นก็คือกำลังเพ่งค่ะ ถ้าดูจากกราฟด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าเด็กเนี่ยเพ่งเก่งกว่าผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ หมอจะเล่าให้ฟังง่ายๆ น้องอายุ สี่ ปีมาตรวจวัดสายตาที่ร้านทั่วไป ได้ค่าสายตาสั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ได้แว่นสายตาไป มองเห็นผ่านแว่นจะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเมื่อมาวัดตากับหมอตาผ่านการใช้ยาหยอดขยายม่านตา พบว่าค่าสายตาจริงของน้องเนี่ยคือยาวร้อยหนึ่งค่ะ ถ้าน้องมองผ่านแว่นจะเห็นเป็นแบบนี้ นั่นแสดงว่าหากน้องได้ค่าสายตาผิดมาตลอด สมองของลูกเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ภาพที่ไม่ชัดเจนมาเรื่อยๆ ส่งผลทำให้เกิดตาขี้เกียจได้ค่ะ เพราะว่าเด็กเองเนี่ยไม่เคยเรียนรู้ว่าความชัดเจนเป็นยังไง ซึ่งเป็นภาวะที่หากทราบตอนที่โตขึ้นแล้วเนี่ยก็แก้ไขได้ไม่ทันนะคะ หมอเลยอยากจะฝากเอาไว้ค่ะ การจะวัดสายตาเด็กเล็กกว่า สิบสอง ปี ควรต้องวัดสายตาโดยจักษุแพทย์หรือผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น อย่าปล่อยให้ลูกของเรามองเห็นไม่ชัดไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วใครชอบฟังความรู้สุขภาพตา หรือมองหาที่ตรวจวัดสายตาดีๆ แวะเข้ามาปรึกษาหมออุ้ยได้ที่นี่ค่ะ